บอกก่อนเลยใครจะมาขึ้นลานกางเต็นท์ UFO นะครับรถต้องพร้อมคนต้องพร้อมนะครับ
โหทางขึ้นสุดโหดครับ
และแล้วก็ขึ้นมาถึงจนได้ครับลานกางเต็นท์ UFO นี่เลยครับป้ายลานกางเต็นท์นะครับไม่ได้โม้ และทริปนี้ก็ได้นำหมูกระทะมาทำกินข้างบนครับก็ได้ feel สุดๆอร่อยไปเลยครับ
มองเห็นเขื่อนลำตะคองเลยนะครับ ลมแรงครับ เป็นเหวลงไปนะครับ
ก่อนจะขึ้นไปลานกางเต็นท์ UFO นะครับนี่ก็ต้องขึ้นไปไหว้พระก่อนนะครับเอาฤกษ์เอาชัย นี่ก็คือทางขึ้นไปไหว้พระที่วัดพระพุทธบาทคีรีวันเขาพริกนะครับตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับนี่ไปตามทางนะครับมีป้ายบอก ช่วงนี้ก็เป็นทางโค้งและชันนะครับก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังครับ ถึงด้านบนวัดเขาพริกแล้วนะครับหรือวัดถ้ำหมูครับ ชมบรรยากาศครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปทำบุญไหว้พระก่อนครับก่อนจะขึ้นเขา UFO
โอ้ ข้าวเหนียวเพียบเลย เนี่ย นี่ ข้าวเหนียว โอ้โหมาเต็มเลย นี่ เป็นขบวน นี่อีกโอ้โห เยอะเลย <laughs> โอ้ <laughs> แมวเยอะครับหลวงพี่ <laughs> โอ้ นี่เลยโอ้โห เยอะแยะเลยครับ หลวงพี่บอกไม่รับแล้วนะ <laughs> เยอะเลย หลวงพี่กำลังเปิดตู้ครับเปิดตู้ ทำบุญร่วมทำบุญหน่อยครับ นี่ ดอกไม้ธูปเทียน ครับ เราจะไปไหว้พระนะครับ ไปชมวิวด้วย นี่นะครับ จุดไหว้พระวัดพระพุทธบาทเขาคีรีวัน เดี๋ยวพูดถูกเปล่าครับ นี่เลยชมวิวสวยๆ ครับสามารถ มาไหว้พระบนนี้ได้นะครับ มองเห็นวิวเขื่อนลำตะคองเลยครับ เป็นจุดชมวิวครับ นู่นก็เขายายเที่ยงครับ โอ้โห สวยงาม แล้วก็มีอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีด้วยนะครับ หรือย่าโมครับ ก็มี คุณหญิงบุญเหลือด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยว ผมก็จะมา ไหว้พระประธานตรงนี้นะครับ เป็น พระมหาจักรพรรดิ
ก่อนกลับขอถ่ายกับวิวหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่ลานกางเต็นท์ UFO ครับ ตรงนี้เป็นจุดตัดรถไฟตำบลคลองไผ่นะครับ ใกล้สถานีรถไฟคลองไผ่อำเภอสีคิ้วนะครับ ผมก็ติดรถไฟอยู่ตรงนี้ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นที่จะไปลานกางเต็นท์ UFO นะครับ บริเวณหน้าวัดคลองไผ่นะครับ ก็ไปตามทางเส้นนี้เลยนะครับ ทริปนี้ก็ใช้มอไซค์ KSR นะครับ หรืออีเขียวน้อยพาไปครับ เข้ามาก็จะเจอทางรถไฟนะครับ ก็ข้ามทางรถไฟไปก่อนนะครับ พอข้ามทางรถไฟมาแล้วนะครับ ก็จะมาเจอแยกซ้ายขวาครับ ให้เราไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงไปตามทางเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมาเจอวัดศรีจันทรามที่ด้านขวามือนะครับ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ ก็ไปตามทางเรื่อยๆครับ เลยจากวัดมานิดนึงนะครับ ก็ด้านขวามือก็จะมีร้านค้าขายของชำใหญ่อยู่นะครับ ก็ตรงไปอีก
คลิปนี้ก็จะรีวิวเส้นทางขึ้นไปลานกางเต็นท์ UFO นะครับ ที่บ้านซับศิลาทองอำเภอคลองไผ่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ ดูคลิปนี้แล้วไปถูกแน่นอนนะครับ จะไม่หลง และขับตรงมาอีกไม่ไกลนะครับ ก็จะมีแยก3แยกนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ แยกนี้นะครับ สังเกตว่าจะมีป้ายเยอะแยะเลยนะครับ อ่านเอาจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ครับ
Okay.
ขี่ตามทางก็ไปเรื่อยๆนะครับ และเราก็จะมาเจอ3แยกอีกนะครับ เราก็จะไปแยกซ้ายนะครับ ก็จะมีป้ายไปลานกางเต็นท์ UFO ครับ ตามป้ายไปเลย และเราก็จะมาเจอกำแพงของวัดป่าเชตวันครับ บ้านซับศิลาทองครับ ก็ตามวัดข้างวัดไปนะครับ ตามเลาะกำแพงไป ผ่านหน้าวัดป่าเชตวันมาแล้วนะครับ ก็จะมีโค้งซ้ายนะครับ ก็จะข้ามน้ำฝายกั้นน้ำนะครับ เล็กๆ ฝายกั้นน้ำก็จะมี2จุดนะครับ ก็ถ่ายให้ดูแค่จุดเดียว ตรงไปก็มีอีกจุดหนึ่งครับ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูคล้ายๆกันนะครับ ก็จะผ่าน2จุดนะครับ มาอีกไม่ไกลนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นร้านค้าร้านครัวปากดีนะครับ หลังจากเลยร้านครัวปากดีมานิดเดียวนะครับ ก็มองซ้ายมือนะครับ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปตามป้ายวัดภาวนาศิลาทองนะครับ ป้ายอาจจะจืดชืดนิดนึงนะครับ สังเกตดีๆช่วงนี้ก็เป็นก้อนหินเล็กๆนะครับ ค่อนข้างขรุขระหน่อย แต่ก็แค่น้ำจิ้มนะครับ
นี่แค่จุดเริ่มต้น
พอมาถึงวัดภาวนาศิลาทองให้เลี้ยวซ้ายนะครับ สังเกตที่ประตูเขียวๆ แล้วก็ตรงไปเลยครับ ตามทางครับ จุดนี้ก็เป็นหลุมเป็นบ่อนิดหน่อยนะครับ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังครับ
โอ้ยเหี้ย
ตอนนี้ก็เริ่มเข้าถนนอุกกาบาตแล้วนะครับ ช่วงนี้ใช้เกียร์หนึ่งได้อย่างเดียวนะครับ
โอ้ no โอ้ดูครับ ทางดีมีเซเว่น
ทางแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนครับ บ้านใครบ้านมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นปลายฝนต้นหนาวครับ
ซ้ายหรือขวาดี ลุย เดี๋ยวให้ดูทางนะครับ โอ้ ดูเป็นหลุมเป็นบ่อถ้าหน้าฝนน่าจะมาไม่ได้นะครับ
มาถึงครึ่งทางแล้วครับ สู้ๆลุยต่อครับ ช่วงนี้ถ้าขับด้านขวาอย่างผมนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าด้านขวาเป็นลวดหนาม ล้มใส่ลวดหนามนี่ดูไม่จืดนะครับ
โอ้
และทางนี้ก็เป็นทางชันนะครับ แต่กล้องมันมองไม่ชัน แต่จริงๆแล้วชันนิดนึงนะครับ
มาเจออีกหนึ่งด่าน โอ้โห ไป ลุย ทางดีมีเซเว่นครับ ทางไหนดี โอ้ยหมูกระทะหลังรถเป็นหมันไหม น่าจะเป็นหมัน หกหมดแล้ว
ทางขึ้นโหดไม่โหดดูเอาครับ ขนาดฝนไม่ตกก็ยังโหดขนาดนี้
ยังไม่จบครับ โอ้ ยังเป็นทางเลี่ยงนะครับ <laughs> รถยนต์น่าจะลำบาก
รีวิวทางให้ดูกันยาวๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจที่จะมาเที่ยวจะได้รู้นะครับว่าเส้นทางเป็นแบบไหน
ทางนี้เขาปิดนะครับ เราต้องไปเปิดเขาน่าจะปิดกันวัวออก ไปเปิดก่อนครับ
ถ้าขี่มาเจอลวดหนามนี่ครับ เปิดได้นะครับ เปิดได้แล้วก็ข้ามมาก่อนครับ ข้ามมาแล้วก็อย่าลืมไปติดลวดหนามไว้คืนนะครับ เพราะว่าเขากันวัวออกครับ ที่นี่เขาเลี้ยงวัวเยอะ
ขับมาอีกนิดนึงนะครับเราก็จะมาเจอโดมแบบนี้นะครับ
และนี่ก็คือสถานที่ที่สร้างคล้ายๆกับฐานทัพ UFO นะครับ ก็ซึ่งทิ้งร้างไปแล้วนะครับ เขาจึงเรียกว่าแถวนี้เป็นลานกางเต็นท์ UFO พาเดินชมครับ ข้อมูลก็ประมาณนี้ครับ น่าจะทำจากโฟมนะครับ เลย นี่ครับ สวยงาม อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึง น่าจะมีทางเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่มาคนเดียวไม่กล้าเดินขึ้นไปครับ กลัวมันถล่มใส่ ใครอยากจะมาเที่ยวนะครับ มาได้นะครับ ลานกางเต็นท์ UFO บ้านซับศิลาทองนะครับ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา นู่นก็คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นนี้ชันมาก ทางมอเตอร์ไซค์น่าจะมีทางเบี่ยงนะครับ ถ้าผมไม่กล้าขึ้นทางชันสุด เดี๋ยวผมก็จะไปทางเบี่ยง นี่เลย
ลุยต่อครับและนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายที่จะขึ้นไปถึงลานกางเต็นท์ UFO แล้วนะครับ และนี่ก็คือทางขึ้นแต่ก่อนนะครับ หลุมลึกมากและก็ชันมากๆเลยนะครับ
โห ทางขึ้นสุดโหดครับ แต่เรามีทางเบี่ยงซ้าย นี่ทางเบี่ยงซ้ายครับ
เจอคนเลี้ยงวัวเดินข้างทางด้วยนะครับ เดินขึ้นไปบน UFO ถ้าไม่มีทางเบี่ยงขึ้นทางนี้นะครับ รับรองว่าผมขึ้นไม่ได้เด็ดขาดครับ
โอ้
ใจผมไม่ถึงพอครับ
รถไม่แรงจะหาขึ้นมาเด้อ โอ้ no นี่มีทางเบี่ยงอีกครับ หลายเบี่ยงเหลือเกิน โอ้ และแล้วเราก็มาถึง ลานกางเต็นท์ผา UFO โอ้โห มาถึงแล้วครับ ไปหาที่ทำหมูกระทะก่อน โอ้
และนี่ก็คือเส้นทางริมหน้าผาบนลานกางเต็นท์ UFO นะครับ บ้านซับศิลาทองครับ
มีคนมาไหมครับแหมไม่มีคนเลยครับ มีผมคนเดียว
มาถึงทั้งทีต้องมาถ่ายรูปกับป้ายนะครับ ป้ายลานกางเต็นท์ UFO มาถึงแล้วครับ
ลานกางเต็นท์ UFO แล้วก็จะพามาชมริมผาลานกลางเต็นท์ UFO นะครับ ลานซับศิลาทองอำเภอสีคิ้ว ป่าสงวนแห่งชาติบ้านซับศิลาทอง ครับ สวยงามมากๆเลยครับ มองเห็นเขื่อนลำตะคองเลยนะครับ ลมแรงครับ เป็นเหวลงไปนะครับ เหมาะกับการมากางเต็นท์ สวยงามมากๆครับ ถ้าผมมีเพื่อนผมก็จะกางเต็นท์แล้วครับ ผมไม่กล้านอนคนเดียว สวยมากครับ เดี๋ยวต้องไปหามุมทำหมูกระทะกิน ตรงข้ามนั้นก็เป็นเขายายเที่ยงนะครับ ไกลๆนู่น เขายายเที่ยง มาชมลานบริเวณด้านบนบ้างครับ ลานกลางเต็นท์เนี่ยกว้างมากครับ ใหญ่มาก ตอนนี้มีผมคนเดียวนะครับ โอ้ ลานกลางเต็นท์ UFO ดู วิวสวยไหมครับ ล่างลำตะคองเขื่อนลำตะคอง ลานกลางเต็นท์
และแล้วก็ได้ที่ลงนะครับ เตรียมอุปกรณ์ทำหมูกระทะกินก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว ใช้พลังงานเยอะตอนขี่รถขึ้นมาครับ หลุมเยอะ โอ้โห อุกกาบาตเลยเหนื่อยมาก ต้องกินก่อนครับ
และตอนนี้ก็ตั้งโต๊ะเตรียมพร้อมทำหมูกระทะแล้วครับแน่เสบียงเอาอะไรมามั่ง ก็มีเครื่องดื่ม ครับเครื่องดื่ม อันนี้น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มสุกี้ นี่เลย หมูหมักนะครับ เกือบละเลงหมดนะครับ เพราะรถมันหลุมวิบาก อันนี้หมูหมัก นี่ ผักนะครับ ผัก แล้วก็ มีลูกชิ้นครับเอามาปิ้งด้วย จัดการเลย
Okay.
บรรยากาศดีมากครับ ลมเย็นดี น้ำผลไม้ครับ อันดับแรกให้เจ้าที่ก่อนนะครับ พร้อมหมูกระทะด้วย เพราะเรามาเที่ยวในป่า ต้องให้เจ้าที่กินก่อนครับ โอเค นี่เลย สุกี้ อร่อยครับ เยี่ยมเลย
อร่อยกว่ากินข้างล่างหลายเท่ามากเลยครับ
บอกเลยครับวันนี้ เหมาลาน UFO เลยครับ ไม่มีคนครับ ผมมาคนเดียว โอ้โห สบาย บนลานกางเต็นท์ผา UFO นี่นะครับ ก็มีมาเจอผลไม้ด้วยนะครับ นี่ สมัยเด็กๆเคยกินครับ เขาเรียกว่าเม็ดเล็บเหยี่ยว แต่ต้องรอให้มันสุกก่อนนะครับ ให้มันสุกเป็นเม็ดสีดำก่อน ถึงจะกินได้ นี่เลยครับ นะมีอะไรอีก ลองชมดูใน ป่าก่อนนะครับ อะไรที่กินได้ นี่เลยครับ มะเขือพวงครับ มะเขือพวงไว้ผัดเผ็ดได้ โอ้ และที่มองไกลๆนั่นนะครับ ก็เป็นกังหันลมของเขายายเที่ยงนะครับ
และก่อนจบคลิปนี้นะครับ เราก็มาขอถ่ายรูปกับมุมเขื่อนลำตะคองกับวิวสวยๆนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องตาเต้ง ชาแนลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ